อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อ๋อ อันนี้เราอยู่ที่
มาถือให้ไหม ถือให้ค่ะ
ไม่หนูจะถึงเอง
อ่า ถือดีๆนะป่ะ
โอเค วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับจ้าง อีนะคะ แม่ก็อยู่นี่นะคะ
อยู่นี่ค่ะ
อิมนะคะ
อิมอยู่ไหนครับ
อิมคะ อิมคะ อิมคะ
อิมมองกล้องหน่อย
เย้ พ่อเหรอคะ
ครับ
นี่ค่ะ พ่อของเรา เราก็อยู่ที่นี่นะคะ
พามาดูอะไร
นี่นะคะน้ำพุ นี่นะคะน้ำพุเราจะอยู่ นี่นะคะ ที่เราดูน้ำพุนะคะ นี่นะคะ ไม่เรามองไม่เห็นนะคะทุกคน นี่นะคะเรา นี่ นี่นะคะเราก็อยู่ที่นี่นะคะ ก็คือเราอ่ะจะไปตรงนั้นใช่ไหมคะ แล้วเราอ่ะก็จะ แล้วเราก็จะขึ้นบันไดตรงนี้พอขึ้นบันไดตรงนี้กัน ปะ นี่นะคะกำลังขึ้นเลยนะคะ
กล้องออกห่างๆไม่ได้ เออ
นี่นะคะพ่อของเรากับหนูนะคะก็ ก็หนูก็จะไปกันแล้วนะคะนี่ค่ะหนูขึ้นสะพานมาก่อนพ่อเลยนะคะ มันก็จะมี นี่นะคะนี่ค่ะ มันจะมีหลุมด้วยนะพ่อ
หลุมด้วยมีหลุมด้วยนะระวังตกหลุมนะพี่นุ้ยไม่ต้องจับหมด
ไม่ทุกคนทุกคนทุกคนได้ยินไหมว่าว่ามันอ่ะ มันมีหลุมด้วย เนี่ยทุกคน ถ้าทุกคนอ่ะถ้าทุกคนอ่ะ
ยางหนาก็ยัง
ทุกคนเคยเห็นอันนี้ไหมทุกคนรู้จักอันนี้ไหม ทุกคนฮะ ใคร มันจะเปิดไฟได้ไหมทุกคน ฮะ นี่นะคะพ่อกำลังเดินมากับอิมกำลังเดินมา
ดูน้ำตก
แล้วก็มานั่งพักกันนะคะ
ให้ดูน้ำตกอีกรอบให้ดูน้ำตกกับสะพานนู่นก่อนดูให้ดูน้ำตกกับสะพาน
นี่นะคะ
น้ำพุกับสะพานหนึ่ง
นี่นะคะก็เราก็คือเราเรามานี่นะคะเห็นไหมน้ำพุค่ะ นี่นะคะ เราจะถ่ายรูปกับดอกไม้นะคะนี่
ไปไหน
เดี๋ยวเราก็จะ แม่คะแม่คะคุยกับกล้องหน่อยค่ะ
ไม่ได้
ค่ะ วันนี้เรามาเขากระโดงกันนะคะ
ขึ้นนั่งบนลงข้างล่าง
พาเด็กๆมาเที่ยวเขากระโดงค่ะ
ใช่ค่ะ พ่อเหรอคะพ่อพูดหน่อยค่ะ
ครับวันนี้น้องอิมพาน้องอิมกับพี่อีฟมาเที่ยวอะไรนะเขากระโดง
ใช่ค่ะ
โอเคจ้าไปต่อจ้า
ไปไหนอีกคะ
ไปต่อเลยค่ะไปยาวเลยนะคะทุกคน ชมวิวมากเลย นี่นะคะปล่อยผมอ่ะ นี่มันสวยอะทุกคน แต่มันจะปลิวอ่ะกลัว กลัวมันจะปลิวนะคะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็กำลังนะคะแล้วก็กำลังเดินนะคะ พ่อนะคะมันก็จะมีมันก็จะมีแบบถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะแล้วก็จะมา นี่นะคะแล้วก็จะมานั่งพักก่อนค่ะ ไปค่ะแล้วก็จะเดินไปต่อกัน พอพ่อเดินแล้วก็จะเดินตามนะคะ
เวลาเราเดินเราก็กดกล้องหลังไงคะ อ่า
นี่
อ่ะไปทางนี้ก็ได้อ่ะ
นี่นะคะทุกคน แล้วก็จะไปกัน นี่นะคะ ที่เราอากาศชมวิวอยู่นะคะก็คือลมแรงมากเลยค่ะ ก็คือต้นไม้นะคะ ไม่สัมผัสอะไรเลยค่ะไม่ไม่กระดุกกระดิกนะคะกระดุกกระดิกนิดนึงค่ะ แบบคนอื่นเขาจะไปแล้วนะคะขี่รถแรงมากค่ะ ไปค่ะ แล้วก็จะไปต่อนะคะแล้วก็จะเดินอันนั้นต่อนะคะ ที่เรากลัวนะคะ
ไปรถเราลูก ไปรถเราอิ่ม
แล้วเราจะไปไหนต่อ
ไปขึ้นข้างบนไปรีวิวข้างบนต่อพักไว้ก่อนก็ได้
อะ
กดพักไว้ก่อน
ไม่
อ๋อรีวิวต่อเหรอ
ไม่เดี๋ยวเราไปต่อข้าง
อืม
เดี๋ยวไปตัดต่อก็ได้
บนไง